แบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับ Sofirn HS22 เขาให้มาเป็น 18650 4000 มิลลิแอมป์หลังจากที่แบตเตอรี่ 18650 เนี่ยถึงทางตันอยู่ที่ประมาณ 3,400 3,500 มิลลิแอมป์อยู่หลายปีเลยนะ ตั้งแต่ประมาณสักปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีตัวที่ออกเป็น 4,000 มิลลิแอมป์ขึ้นมาหลายค่าย Sofirn เองเขาก็เอาตัวนี้เข้ามาใส่ไว้ในตัวใหม่เนี่ยนะและคาดว่าคงจะเป็นมาตรฐานต่อไปก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันก่อนว่าเขาใช้ได้จริงแค่ไหนจริงๆแล้วไม่ต้องทดสอบก็รู้นะสินค้าแบรนด์ระดับขายแบบ worldwide เนี่ยในประเทศที่เขามีการตรวจสอบมีการคุ้มครองผู้บริโภคที่เข้มแข็ง เขาต้องช่วยเราเช็คให้อยู่แล้วล่ะว่าดีตรงตามนี้เพื่อความสบายใจเรามาดูกันนิดนึงแล้วก็ดูด้วยว่าพวกค่า Max Discharge ได้เท่าไหร่เรามาดูกันครับ เดี๋ยวดูสเปคเขาก่อนดีกว่าไม่มีอะไรบอกมานะครับไม่ได้บอกค่า Discharge สูงสุดเดี๋ยวเรา ลองเทสดูเองแล้วกันโอ้ลังถ่านนี้มันใส่ยากแท้ อ่ะใส่ได้ละแน่นเลยนะมันจำเป็นต้องแน่นนะฮะเพราะว่าไม่งั้นมันจะละลายซะหมดงี้แล้วกันอ่ะขั้วลบขั้วบวกน่าได้แล้วผมตั้งค่าไว้เริ่มที่3แอมป์เลยนะดึงกระแสเนี่ยแล้วก็ตอนนี้แรงดันเข้ามาเนี่ย4โวลต์กว่าๆ4โวลต์นิดๆเพราะว่าแบตก้อนนี้ไม่ได้เต็มสักทีเดียวนะผมใช้รีวิวจนจบไปแล้วอะตั้งไว้ที่3แอมป์ก่อนดูว่ามันไหวไหมโอ้สบายมากครับ3แอมป์พัดลมหมุนติ้วเลย เดี๋ยวผมจะเพิ่มแอมป์ไปเรื่อยๆ4แอมป์ ผมจับที่ก้อนถ่านอยู่ด้วยนะว่ามันไม่ร้อน5แอมป์ ไม่ต้องมากระมิดกระเมี้ยนทีละ500ทีละ250แล้วนะลุยกันเป็นหลัก หน่วยกันไปเลย6แอมป์ครับ อันนี้7แอมป์8แอมป์9แอมป์แล้ว10แอมป์ตัดไหม ยังไม่ตัดแรงดันเริ่มตกมาเหลือ 3.4 ละ11 12 13 14โอ้โห15แอมป์ยังไม่ตัดเลยครับ16 17 18 19 20 24แอมป์ยังไม่ตัดเลยครับเสร็จใหม่ๆเนี่ยผมวัดอุณหภูมิให้ดูอุณหภูมิที่ก้อนถ่าน37 37.5 เองประมาณนี้ฮะ36 กว่าๆไม่ร้อนครับ 24 แอมป์กับ 4,000 มิลลิแอมป์กับ 4 แอมป์ 6C นะ สูงอยู่นะ ถือว่าเป็นแบตที่ดีเลยนะเดี๋ยวที่นี้ลอง การ discharge แล้วก็การชาร์จปกติแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลดแอมป์ลงมา เหลือธรรมดาละเหลือสัก 3 แอมป์ให้เขา discharge ออก 2 แอมป์พัดลมไม่ติด แต่ว่าไม่ได้ดับอะไรนะเนี่ยยังทำงานอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาแรงดันให้เขาลดลงมาเหลือประมาณ 2.7 โวลต์แล้วกัน เดี๋ยวจะเริ่มชาร์จกลับเข้าไปใหม่ดูว่า เต็มๆเนี่ยเขาได้กี่มิลลิแอมป์เอาให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะไม่เป็นอันตรายกับก้อนถ่านอะถ้าเหลือต่ำกว่า 2.7 นี่อาจจะอันตรายก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะพักซีนไว้ก่อนนะ รอดูตอนที่เขาเหลือ 2.7 โวลต์แล้วเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ผมตั้งไว้ 2.7 โวลต์ จริงๆ มันลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้ ได้ capacity ที่ discharge ออกมาเนี่ย 3,834 มิลลิแอมป์ใกล้ 4,000 มาก แต่ว่าตัดก่อนตัดแค่ 2.7 ถ้าลากไปอีกก็เกินนะ แล้วก็ตอนที่ drain ออกเนี่ยเราไม่มีทาง drain จนเกลี้ยงได้อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเหลือทิ้งไว้ในก้อนแบตบ้างนะครับ ไม่งั้นจะทำให้ก้อนแบตเสื่อม ก็เลยเอาเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่เขาใช้กันประมาณ 2.7 2.8 นี่แหละ 2.7 กว่าๆโวลต์เนี่ยผมก็ cut off แหละ ถือว่าทำได้ดีตรงเลยนะสำหรับ Sofirn ตัวใหม่เนี่ย 4,000 มิลลิแอมป์เนี่ย ถ้าเอาแบบ lab test จริงๆเนี่ยผมว่าเกิน 4,000 ด้วยซ้ำไป แต่นี่เป็นแบบ practical test คือผมจะตั้งค่าการดึงกระแสเอาไว้เนี่ยในช่วงแรกดึงที่ 3 แอมป์แล้วก็ช่วงท้ายๆ ตอนแบตใกล้ๆจะหมดแล้วก็จะดึงเหลือ 2 แอมป์โดยที่ตั้งค่าการ cut off ไว้ที่ 2.7 โวลต์ ผลที่ได้ก็เป็นไปตามสเปคของเขานะฮะทำได้ดีครับ หายข้องใจกันนะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ ไม่ใช่ราคาคุย ไม่ใช่ราคาโมครับ ได้เต็มครับ